สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อของ Toyota นะครับ Harrier นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change เลยนะครับจะเป็นล้อสี Hyper นะครับจะเป็นก้านตรงๆนะครับเป็นล้อเรียกได้ว่าหายากแล้วนะครับในปัจจุบัน นะครับเพราะว่ารถออกไม่เยอะนะครับคนไปออก Fortuner เยอะกว่านะครับ Harrier นี่เป็นรถหรูหน่อยนะครับราคาหลักล้านเลย นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นขอบ 18 นะครับผมใส่อยู่กับยาง 235 50 18 นะครับล้อตัวนี้สามารถเอาไปใส่ Toyota Alphard ได้ นะครับใส่ Vellfire ได้ใส่ Camry ได้ใส่ Vigo Revo Z Edition ได้หมดเลยที่เป็น 5 รูมาตรฐาน นะครับล้อตัวนี้ผมเคยขายไปนะครับให้กับลูกค้า Revo Z Edition นะครับครั้งหนึ่งและครั้งเดียวนะครับผมก็คือลูกค้าออกรถนะครับแล้วก็ซื้อไปใส่ นะครับเรียกได้ว่าราคาล้อนี่เกินครึ่งแสน นะครับตอนนั้นนะครับใส่แล้วสวยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับล้อแท้นะครับจะเป็นยังไงบ้างจะต้องมีตราโตโยต้าเห็นไหมครับ ชัดเจน นะครับผมโตโยต้านะครับแล้วก็ขอบ 18 นะครับขอบ 18 กว้าง 7 นิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตก็ประมาณเท่าไหร่ครับผมมีบอกอยู่นะครับเห็นไหมเนี่ย45 ประมาณนี้แหละครับผมออฟเซ็ตตายตัว นะครับมาตรฐานนะครับเป็นล้อแท้นะครับตัวนี้นะครับมีสัญลักษณ์โตโยต้าเลย ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับใส่ได้กับ5รูมาตรฐานทั่วไป นะครับลูกค้าท่านใดหาอยู่สอบถามได้นะครับล้อตัวนี้มีมาไม่บ่อย นะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอย นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ